ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายมาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 โดยชายผู้ว่าคล่องฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เอาได้ยังไงศุภณัฏฐ์เตรียมเลสเตอร์ประเดิมซีซั่นแรกภายใต้เอนโชมาเรสกาพ่ายคู่แข่งนะโดยงานนี้เอนโชมาเรสกาพาลูกทีมเลสเตอร์ซิตี้ลงอุ่นเครื่องประเดิมนัดแรกพบกับทางปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดนะฮะแข่งขันที่สนามฝึกซ้อมเลสเตอร์ซิตี้เทนนิ่งกราวผลปรากฏว่าปีเตอร์โบโรคว้าชัยชนะในเกมอุ่นเครื่องเกมนี้ไปด้วยสกอร์ 2-1 เกมนี้เกมทีมเยือนได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากความเม่โปโคก่อนที่ทางริคาโดเปเรล่าจะมาตามตีเสมอก่อนจบครึ่งแรกในครั้งนี้อย่างไรก็ตามทางโจทอมซินสันก็มาทำประตูชัยให้กับทางทีมในเกมอุ่นเครื่องนัดนี้ซึ่งคอนเนอร์โคจี้และก็แฮนรี่วิงช์ได้ลงเล่นในครึ่งแรกรวมไปถึงนายประตูดาวรุ่งอย่างทางยาสคุฟสโตวาสคิกวัจจามาเชลมาดิวัวดัวเชมมี่วาดีและก็แพทสันดาก้าได้ลงเล่นเป็นคู่หน้าส่วนลุคโทมัสยังคงไม่ได้กลับมาร่วมทีมหลังเพิ่งจะคว้าแชมป์ยูโร U21 ปีกับทีมชาติอังกฤษในครั้งนี้ ส่วนทางวอลฟาชที่เพิ่งจะกลับมาจากการรายงานตัวก็ไม่มีชื่อในการลงสนามด้านฮาวิบานและก็มาร์คอาเบตันยังได้พักในเกมนี้ส่วนแดนนี่วอร์ดและก็อาเล็กซ์สมิธทินยังไม่มีส่วนร่วมกับเกมทางนี้การรายงานข่าวหรือว่าทางศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าทีมชาติไทยอยู่ในระหว่างฝึกซ้อมกับทางเลสเตอร์ซิตี้ชุด U21 ปีและก็กำลังลุ้นประกาศรายชื่อในชุดที่เลสเตอร์ซิตี้จะเดินทางไปยังประเทศไทยที่จะพบกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์วันที่ 23 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรอาจจะเห็นเจ้าหนูศุภณัฏฐ์เหมือนตาแมตช์นัดประเทศไทยก็เป็นได้ เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันครับ สะเทือนซัปโปโรทีมยุโรปดีกรี UCL แชมป์ลีก 24 สมัยบรรลุข้อตกลงคว้าเพื่อนของศุภโชคไปแล้ว โดยการนี้สื่อญี่ปุ่นรายงานข่าวว่าสโมสรดินาโมซาแกร็บทีมแชมป์ลีกสูงสุดทางโครเอเชียบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวทาโครุคาเนโกะแข้งญี่ปุ่นเพื่อนของศุภโชคสารชาติบนถิ่นซัปโปโรไปร่วมทีมในการรายงานข่าวระบุเลยว่าทาคุโระคาเนโกะกำลังเตรียมเก็บกระเป๋าย้ายสู่เวทียุโรปในเร็ววันนี้ สำหรับทางดินาโมซาแกร็บทีมยักษ์ใหญ่ลีกโครเอเชียคว้าแชมป์ลีกสูงสุดมาแล้วมากถึง 24 สมัยและก็มีดีกรีลุยถ้วยใหญ่ของยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยไม่แน่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้แมวมองยุโรปอาจจะเห็นแววศุภโชคสารชาติและก็ดึงตัวไปลุยยุโรปในอนาคตในครั้งนี้ก็เป็นได้นะเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อัปเดตอันดับโลกล่าสุดวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยชุด U21 ปี อันดับพุ่งขึ้นระดับท็อปของโลกเลยนะ โดยงานนี้วอลเลย์บอลทีมชาติไทยชุด U21 ปีจารึกหน้าประวัติศาสตร์นะฮะในการแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกด้วยการคว้าตั๋วผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรก ล่าสุดทาง FIVB มีการเปิดเผยอันดับโลกล่าสุดของวอลเลย์บอลชายในรุ่นอายุ U21 ปี ปรากฏว่าวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยทะยานขึ้นถึง 5 อันดับเลย ขึ้นไปรั้งอันดับท็อป 12 ของโลก อันดับที่ 2 ของทวีปเอเชีย เป็นรองเพียงแค่อิหร่านทีมเดียวเท่านั้น โดยอันดับที่ 1 เป็นของอิตาลีนะฮะ อันดับ 2 เป็นของโปแลนด์ อันดับ 3 เป็นอาร์เจนตินา อันดับ 4 เป็นรัสเซีย อันดับ 5 เป็นเบลเยียม อันดับ 6 เป็น บูลแกเรีย อันดับ 7 เป็นบราซิล อันดับ 8 เป็นอิหร่าน อันดับ 9 เป็นอียิปต์ อันดับ 10 เป็นแคนาดา อันดับที่ 11 เป็นเช็ก อันดับที่ 12 เป็นประเทศไทย อันดับที่ 13 เป็นแคเมรูน อันดับที่ 14 เป็น USA อันดับที่ 15 เป็นตูนิเซีย อันดับที่ 16 เป็นอินเดีย อันดับที่ 17 เป็นเม็กซิโก อันดับที่ 18 เป็นเกาหลี อันดับที่ 19 เป็นชิลี และอันดับที่ 20 เป็นคิวบาครับ โอ้โหนะฮะวอลเลย์บอลหญิงชายทีมชาติไทยของเรา ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ก็ฝากไปให้กำลังใจน้องๆเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สะเทือนวงการฟุตบอลไทย ทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกจ่อคว้าตัวโจนาธาน เบรินสกี้กองหน้าตัวเทพของบุรีรัมย์นะ โดยงานนี้ไทยลีกสนุกอย่างแน่นอนเมื่อทางสโมสรทรูแบงคอก ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกจ่อจะคว้าโจนาธานเบรินสกี้แข้งเทพดาวซันโวบุรีรัมย์ตอนนี้ทัพแข้งเทพทรูแบงคอกยังเหลือ1โควต้าต่างชาติตำแหน่งกองหน้าพวกเขาต้องการจะเสริมแกร่งทีมเพื่อจะลุยศึก AFC Champions League ล่าสุดทางทรูแบงคอกจ่อได้ตัวโจนาธานเบรินสกี้เข้ามาล่าตาข่ายในด้านหน้าโดยทางโจนาธานเบรินสกี้นั้นเป็นผู้เล่นที่ไม่ต้องปรับตัวดึงมาเล่นได้เลยเขาพิสูจน์ให้เห็นกับทางบุรีรัมย์มาแล้วและแข็งแกร่งมากขนาดไหนมีทั้งความเร็วความแข็งแกร่งทั้งเกมรุกและก็เกมรับที่สำคัญเขามีการจบสกอร์ที่เฉียบคมในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยซึ่งทริปเปิลแชมป์2ฤดูกาลติดของบุรีรัมย์ส่วนสำคัญก็มาจากทางโจนาธานเบรินสกี้ผลงานอันยอดเยี่ยมที่เขาฝากไว้กับทางบุรีรัมย์53 เกม 2,467 นาที 26 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาเรื่องไงผุดโปรเจกต์ท้องถิ่นไทยพัฒนาลูกหนังเฟ้นนักเตะช้างเผือกฝึกสโมสรชั้นนำในครั้งนี้โดยสมาคมพัฒนากีฬาฟุตบอลสู่ความเป็นเลิศของประเทศไทยเตรียมเฟ้นหาแข้งช้างศึกเพื่อจะร่วมฝึกซ้อมกับสโมสรชั้นนำไทยลีกพร้อมกับยกระดับลูกหนังชุมชนสู่อาชีพนะ โดยสมาคมฟุตบอลกีฬาฟุตบอลสู่ความเป็นเลิศของประเทศไทยเตรียมเปิดโครงการท้องถิ่นไทยพัฒนานักกีฬาสู่ความเป็นเลิศที่จะนำผู้ฝึกสอนระดับฟีฟ่าถ่ายทอดศาสตร์ลูกหนังให้กับเยาวชนในแหล่งชุมชนที่มีใจรักในกีฬาลูกหนังพร้อมเฟ้นหาช้างเผือกด้านการกีฬาฟุตบอลเพื่อจะส่งเสริมและพัฒนาอย่างต่อยอดเป็นนักกีฬาตั้งแต่อาชีพในอนาคต โดยงานนี้นะฮะทางบิ๊กชากสิดิษฐ์ภูธิสาบดีนายกสมาคมพัฒนากีฬาฟุตบอลสู่ความเป็นเลิศประเทศไทยผู้จะตั้งโครงการนี้ขึ้นมากล่าวถึงโครงการนี้ว่าผมฐานะนายกสมาคมหวังจะได้เสริมพัฒนาเยาวชนทั่วประเทศที่มีใจรักฟุตบอลโดยเตรียมปลูกตามชุมชนต่างๆทั่วทุกภาคของประเทศไทยเพื่ออบรมทั้งกติกาทักษะการเล่นฟุตบอลและก็การเตรียมตัวสู่การเป็นนักเตะอาชีพซึ่งจะมีการรับสมัครรุ่นละ 50 คน ตามชุมชนต่างๆอีกทั้งยังเตรียมเฟ้นหานักกีฬาช้างเผือก 8,000 คนจากทั่วประเทศเข้ามาฝึกลูกหนังอย่างเข้มข้นจะมีการคัดเหลือจนนะฮะแข้งฝีเท้าดีพรสวรรค์สูง 100 คนสุดท้ายที่จะได้รับทุนและก็เป็นได้โอกาสฝึกหัดกับสโมสรลูกหนังชั้นนำของเมืองไทย โดยนอกจากนี้ทางสมาคมและก็พัฒนานักกีฬาฟุตบอลสู่ความเป็นเลิศยังเตรียมจัด ตั้งชมรมฟุตบอลระดับชุมชนทั่วประเทศ 8,000 แห่งซึ่งให้สิทธิ์คนในชุมชนเป็นผู้บริหารจัดการพัฒนาแต่ละจะได้การสนับสนุนจากสมาคมทั้งความรู้ในการบริหารจัดการเป็นที่ปรึกษาและก็แก้ไขปัญหาต่างๆทั้งเรื่องของสนามและการแข่งขันสำหรับโครงการท้องถิ่นไทยพัฒนานักกีฬาฟุตบอลสู่ความเป็นเลิศผู้จัดห่วงหวังว่าพัฒนากีฬาฟุตบอลระดับรากหญ้าให้ยกระดับเป็น ชมรมทีมอาชีพเพื่อจะให้มีกิจกรรมการแข่งขันทั้งในระดับชุมชนและก็ฟุตบอลระดับลีกต่างๆอย่างต่อเนื่องทำให้มีการพัฒนาลูกหนังของประเทศและมีการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตและผมเป็นว่างานนี้ดีครับโครงการที่ดีต้องเล่นแบบนี้แหละฮะระดับรากหญ้าไปเลยแล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเชษฐาโพสต์ข้อความทวิตเตอร์รัวๆเผยชนาธิปคงจะเหลืออดแล้วกับฟุตบอลไทยจริงๆนะโดยทางเชษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพื่อไทยอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมชาติไทยได้ออกมาโพสต์ข้อความลงในทวิตเตอร์ที่ทางเจชนาธิปสงกระสินนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่ออกมาพูดถึงกรณีที่สนามราชมังคลากีฬาสถานมีการจัดแต่กิจกรรมคอนเสิร์ตแต่ในขณะเดียวกันการแข่งขันฟุตบอลทีมชาติไทยกลับไม่เคยได้ลงทำการแข่งขันเลยตลอด 5 ปีแล้วโดยเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมานายเชษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยนะฮะและก็ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวของเพื่อไทยได้ออกมาทวิตข้อความว่าเจ เป็นนักฟุตบอลที่มีความมุ่งมั่นมากเป็นคนที่อยากจะเห็นวงการเจริญเติบโตการที่เขาออกมาพูดแบบนี้แสดงว่าต้องเหลืออดจริงๆไม่ใช่แค่สมาคมฟุตบอลที่ต้องแสดงความรับผิดชอบหลากหลายส่วนนะฮะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการประพฤติตัวของผู้ใหญ่ที่ใช้สิทธิพิเศษไปเล่นในสนามกีฬาแห่งชาติทำให้ความขลังของสนามที่เปลี่ยนไปทำให้โอกาสของทีมชาติที่จะได้เล่นในสนามบอลทรงเกียรติน้อยลงรวมไปถึงการกิจกรรมต่างๆในสนามนั้นเราต้องร่วมกันพิจารณาจุดประสงค์ของการมีสนามกีฬาแห่งชาติในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีข้อความทวิตเตอร์อีกหนึ่งข้อความซึ่งเผยนะว่าถ้านักเตะซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งทีมชาติไทยยังคงหมดหวังและแรงบันดาลใจทั้งหมดที่เขาเป็นคนตั้งใจทุ่มเทให้กับวงการมาโดยตลอดผมว่าสังคมไทยต้องกลับมาพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้งไม่ใช่แค่เป็นหน้าที่ของสมาคมฟุตบอลเท่านั้นหรอกนะ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ